สวัสดีครับผมออฟ MOT ยินดีต้อนรับสู่ไอเดียประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 24 เดือน 4 ปี 2020 ไอเดียที่ใช้นะครับ รูปแบบที่ใช้จะใช้ Demand Supply Multi Time Frame และ Hamonic ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ครั้งต่อไป เรามาเริ่มกันเลยครับที่คู่ AUD CAD AUD CAD นะครับยังรอ short อยู่ที่เดิมนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้เข้าทำการ short ไปแล้วนะครับ1ออเดอร์นะครับ ตรงนี้ก็เข้า short ไป1ออเดอร์ เดี๋ยวเราก็รอครับว่าตลาดเขาจะเฉลยว่ายังไงนะครับ เพราะว่าจากเมื่อวานนะครับ ก่อนที่ปิดตลาดก็ยัง remove demand นี้ไม่ได้นะครับ remove demand ของ 1 ชั่วโมงก็ยังไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นกังวลอยู่นิดนึงนะครับ ผมกลัวเขาจะทำรูปแบบพวกtriangle ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง แต่ถ้าสมมุติว่าเขาย้อนกลับลงมาได้นะครับ อาจจะรอทำการเปิด order sell อีกออเดอร์หนึ่งนะครับผม หรือง่ายๆก็ให้เขา remove ในส่วนของ demand นี้ไปก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันที่คู่ต่อไปครับ AUD CHF ครับ จุด action เราก็ยังรออยู่ที่ supply ของ week นะครับ ก็ซึ่งจะเป็นไอ้พวก day เนี่ยประมาณนี้ครับ ไอ้สาม supply นี้นะครับ3 supply นี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ supply ใหญ่ของ week นะครับตอนนี้เงื่อนไขนะครับ สิ่งสำคัญเลยเดี๋ยวเรารอ sell นะครับผมรอ short ลงมา แต่ถ้าราคาไปไม่ถึงนะครับ แล้วราคาลงมาก่อน เดี๋ยวเราก็รอดูกันครับ ว่าเราจะสามารถทำการเทรดสวนเทรนขึ้นไปเพื่อทำการเก็บ sell ด้านบนได้ไหมนะครับ จุดนี้ก็ยังรออยู่ที่เดิมครับผมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มาต่อกันที่คู่ AUD NZD ครับ AUD NZD จากที่เราคาดการไว้เขาจะทำในรูปแบบของ Hamonic Bat นะครับ หรือจะเป็น Alternate Bat ก็ตาม ตอนนี้เขาเคลียร์นะครับ รูปแบบ Hamonic ตัวนั้นไปแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้เดี๋ยวเรารอ short นะครับ อยู่ที่โซนนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของ supply ของ week นะครับ แต่ถ้าราคาไปไม่ถึงสักครู่นะครับ ถ้าราคาไปไม่ถึงนะครับ แล้วราคาย่อลงมาก่อน เราอาจจะทำการ long จากจุดนี้ขึ้นไป นะครับผมเพื่อขึ้นไปเก็บ short ด้านบนนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันที่คู่ AUD JPY AUD JPY นะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นในรูปแบบของ Hamonic Bat อยู่นะครับ แต่ก็มีการ เสียโมเมนตัมนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในรูปแบบของ Hamonic อยู่นะครับ ตอนนี้เราก็รอเก็บ short อยู่ที่จุดนี้ นะครับ แล้วก็ถ้าราคาไปไม่ถึงจริง เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะสามารถทำการ long ขึ้นไปจากจุดนี้ได้ไหมนะครับ แต่โดยหลักแล้วรอ short นะครับ เงื่อนไข short bias นะครับผม เรามาต่อกันที่คู่ AUD USD AUD USD นะครับ ก็ยังเป็นในรูปแบบของ Hamonic เป็น Gartley หรือว่าเป็น Bat อยู่นะครับ จาก week ที่แล้วนะครับ เขาได้ขึ้นมา test ในส่วนกรอบของ supply ของ week นะครับ แล้วราคาก็ถูกผลักลงเป็น engulfing ลงมานะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ผมอยากให้ราคามันขึ้นไปลึก ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่ อะไรนะครับ เพื่อที่เราจะได้มี risk reward นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะสูง ตัว RR ค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็พวก risk reward ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้ที่ผมจะรอ action เลย แต่ถ้าเขาขึ้นไปไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันครับว่าเราจะ short จากจุดนี้ ซึ่งจะเป็นในส่วนของ supply ของ week ได้ไหมนะครับ CAD JPY ครับ ในส่วนของ CAD JPY จาก หลาย ๆ week ที่เรามองว่าเป็น Head and Shoulder กลับหัวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ในมุมมองส่วนตัวผมแล้วเขายังไม่สามารถ remove ในส่วนของไอ้ supply ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เลยอาจจะ พิจารณาเล่น ๆ นะครับ เขาอาจจะทำรูปแบบของพวก triangle ก็ได้เพื่อที่จะลงมาโจมตีในส่วนของ demand ตรงนี้นะครับ ตรงนี้รอความชัดเจนนิดนึงนะครับ ถ้าจะทำการเข้า short ให้เขา remove supply ถ้าจะเข้าทำการเข้า long ให้เขา remove supply นะครับ ถ้าจะทำการเข้า short นะครับ ให้เขา remove demand ไปก่อนดีกว่าครับผม CAD CHF CAD CHF ก็คล้ายๆกับคู่ CAD JPY ครับ ราคาเอางี้ในเงื่อนไขของคู่นี้ต้องการให้เขา remove supply day ไปได้ก่อนนะครับ พอเขา remove ไปได้นะครับ แล้วราคา pull back ลงมาหา demand แล้วก็ทำการ long ขึ้นไปนะครับผม แต่ว่า ในส่วนของ time frame day เนี่ย ผมกำลังมองว่าเขากำลังแบบ พักตัวนะครับ แล้วก็อาจจะลงมาโจมตีในส่วนของ demand ก็ได้ อาจจะทำในรูปแบบของ triangle นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าจะเข้า buy หรือจะเข้า sell ก็เงื่อนไขเดียวกับไอตัวในส่วนของ CJ เลยครับผม CHF JPY นะครับ ตอนนี้ยังไม่มี setup ให้เราเข้าเทรดแบบจริงๆจังๆนะครับ คือในส่วนตรงนี้ต้องการให้เขา remove ในส่วนของ demand ไปให้ได้ก่อนนะครับ พอ remove ไปได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการ short ลงมาดีกว่า นะครับ หรือถ้าสมมุติว่าเขาไม่สามารถ remove demand นี้ได้จริงๆ เดี๋ยวเราค่อยมากลับมาดูกันอีกทีว่าเราจะสามารถทำการ long ขึ้นไปได้ไหม นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องดูเงื่อนไข เฉพาะหน้าคือ รอดูตอนที่ตลาดเขาเริ่มเฉลยนะครับ อันนี้อาจจะต้องใช้ การ confirm น่าจะหลายหลายวันอยู่ โอเคครับผม EUR AUD นะครับ ในส่วนของคู่นี้นะครับ สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้คือ อยากให้เขา remove ในส่วนของ demand ของ week กับ demand ของ day ไปก่อนนะครับ แล้วถ้าราคาลงมาด้านล่างเนี่ย เดี๋ยวเราก็อาจจะวาง buy limit นะครับ ได้เลยเพื่อทำการ long ขึ้นไปนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ถ้าสมมติเขา remove demand ในส่วนของตรงนี้ไปได้อาจจะเกิด supply ประมาณช่วงนี้นะครับ เราอาจจะรอให้เขา pull back แล้วเราก็ทำการ short ลงมา อันนี้จะเป็นการเก็บสั้นๆนะครับ ถ้า short นะครับผม EUR CAD ครับ ในส่วนของ EUR CAD นะครับ คู่นี้ ก็ยังเป็นในรูปแบบ Head and Shoulder อยู่นะครับผม นะครับ ก็อาจจะเป็นแบบประมาณนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้ จาก week ที่แล้วผมเข้าไปช่วงประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ ลุ้นอย่างเดียวเองครับว่าอยากให้เขา remove ในส่วนของ demand ตรงนี้ไปให้ได้ ถ้า remove demand ตรงนี้ไปได้นะครับแล้ว pull back ขึ้นมานะครับ เราอาจจะทำการ short ลงไปอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าใครยังไม่ได้เข้าตรงนี้รอให้ remove demand ของ day ไปก่อนนะครับ หรือไอ้ demand ของ 4 ชั่วโมงนี้ไปก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดู time frame day กันสักนิดหนึ่ง โอเคครับ โอเคครับให้เขา remove demand day ตรงนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ แล้วราคา pull back ขึ้นไปนะครับ เราก็ทำการ short ลงมานะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้านะ ถ้าใครที่เข้าแล้วก็ บริหาร นะครับ บริหารพอร์ตให้ดีๆแล้วกันนะครับ คู่นี้อาจจะได้ run ค่อนข้างที่จะยาวถ้าเขาลงมานะ แต่ตอนนี้ก็มีอีกมุมมองหนึ่ง ถ้าเขาไม่ลงมาเขาอาจจะทำเป็นรูปแบบแฟลต ปุ้งขึ้นไปแบบนี้ก็ได้ อันนี้ก็ต้องระวัง อันนี้มันก็แค่เป็นมุมมองนะครับ ก็คือต้องมี SL นะครับ คุม บริหารเงินในพอร์ตให้ดีๆ แค่นั้นเอง โอเคครับผม EURCHF นะครับ ในส่วนของคู่นี้นะครับ ก็ มองเป็นในลักษณะของ short bias นะครับ เดี๋ยวถ้าราคา pullback ขึ้นไปนะครับ หา supply ของ time frame ของ day นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการ short ลงมา แต่ต้องระวังนะครับ เขาอาจจะ ราคามีการถีบตัวขึ้นไปจากโซนพวกนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยราคาอีกนิดเดียวเองครับ และราคาจะถึงในส่วนของ demand ของมันแล้วนะครับ คือตอนนี้ ถ้าจะ short เนี่ยคือต้องเก็บสั้นมากๆเลยอะครับ คือถ้าราคา pullback ขึ้นไปปุ๊บ แล้วเราก็เก็บ แค่ high เดิมนะครับ แต่ ถ้าจะเอาให้มันปลอดภัยให้เขา remove ในส่วนของ demand นี้ไปก่อนก็ได้ นะครับ หรือให้ราคาเขาลงมา test ในส่วนของ demand ของมัน นะครับ แล้วรอเขา confirm นะครับ เป็นพวกengulfing อะไรแบบนี้ครับ แล้วเราอาจจะทำการ long ขึ้นไปจาก ข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพอได้เงื่อนไขใกล้ๆเดี๋ยวค่อยมาแนะนำหรือว่าเรามาพูดคุยกันอีกทีหนึ่ง ครับผม แล้วถ้าจะ sell ก็ต้องเก็บสั้นๆนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะอันตรายครับผม EUR GBP ครับ ในส่วนของคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเรารอ confirm จาก ที่ week กันสักนิดนึงนะครับ เพื่อทำการ long ขึ้นไปนะครับ แต่ในส่วนของตรงนี้demand มันคุณภาพมันไม่ดีนะครับ เราอาจจะต้อง ลงมาพึ่งรอถึงในส่วนของ demand ของมันตรงนี้เลยก็ได้ ซึ่งจะมี weak ผสมอยู่ในนี้ นะครับผม ก็ในส่วนของคู่นี้ถ้าจะทำการ short ถ้าจะ short ลงมา ให้เขา remove นะครับ ในส่วนของ demand day ไปให้ได้ก่อนแล้วได้ supply ใหม่ ราคา pullback แล้วก็ short ลงมานะครับ เก็บก็ประมาณช่วงนี้ นะครับ ฐาน demand ล่างตรงนี้ก็คือจะเป็นของ week ตรงนี้แหละ นะครับผม โอเคครับ EURNZD นะครับ ในส่วนของคู่นี้เขาก็ได้ confirm โซนนะครับ แต่การ confirm โซนเขา ไปได้ไม่ไกลนะครับ ก็โดน supply ผลักลงมาอีกนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวรอให้เขาเคลียร์ไอ้พวก supply ในส่วนของ day ไปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ราคา pullback แล้วก็ทำการ เข้า long ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจาก ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ demand ของ week มันก็ ไม่ชัดเจนไม่แข็งแรงอะนะครับ อันนี้ต้องรอ confirm ก่อนปลอดภัยสุดนะครับ EUR JPY นะครับ ในส่วนของ EUR JPY เนี่ย setup ก็ยังไม่มีให้เข้าเทรด เหมือนเดิม นะครับ ตอนนี้สิ่งที่ต้องการให้เขา remove นะครับ เดี๋ยวไปดู time frame ใหญ่กัน กว้างกันนิดนึง ตอนนี้ต้องการให้เขา remove ในส่วนของ demand นี้กับ demand นี้นะครับ แล้วถ้าเขาได้ supply ประมาณช่วงนี้นะครับรอราคา pullback แล้วก็ทำการ short ลงไป นะครับผม เพราะว่าในส่วนของ คู่ EUR JPY เนี่ย หลายอาทิตย์แล้วนะครับ ที่ตัว setup เขาไม่มีคุณภาพเลย ไม่ว่าจะฝั่ง long หรือว่าฝั่ง short นะครับ ซึ่งถ้าฝั่ง short เนี่ยมันก็จะมี setup ตัวนี้ แต่ imbalance ก็ ไม่ดีนะครับ ก็อาจจะต้องรอ confirm หลาย ๆ อย่างเลยครับ ในส่วนของคู่นี้ครับ เดี๋ยวไปดูคู่อื่นกันดีกว่า EUR USD ครับผม ในส่วนของคู่นี้ก็เช่นกันนะครับ ราคาก็ยัง sideway นะครับ อยู่กลางๆโซนเราก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวถ้าคู่นี้สามารถหา setup คุณภาพหรือว่าเขาพยายามเริ่มจะสร้าง setup นะครับ ในส่วนของ พวก time frame day หรือ time frame week อะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ กันอีกทีหนึ่งนะครับผม คู่นี้ก็ผ่านไปก่อน GBP ส่วนของ time frame ของ คือประมาณจาก week ที่แล้วผมก็ได้เข้าออเดอร์นะครับ จากในส่วนของ time frame ของ 4 ชั่วโมงก็คือ ประมาณช่วงนี้ นะครับผมแต่ว่าเงื่อนไขนะครับที่ทำ รูปแบบแฟตนะครับ เพื่อจะลงมาโจมตีในส่วนของ demand นะครับ เดี๋ยวก็รอลุ้นกันแล้วกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขา remove ไอ้ demand พวกนี้ไปได้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสนะครับ กันอยู่ที่ demand ของโซนนี้นะครับ ถ้าถามว่าเราจะ short ลงมาได้ไหม ตอนนี้ยังไม่แนะนำ GBP JPY ครับ ราคาเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาหาโซนที่เราจะเข้า action กันแล้วนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ โซนนี้คุณภาพไม่ค่อยดีนัก ถ้ารอได้อยากให้รอที่โซนนี้ นะครับผม หรือยังไงก็ตามเดี๋ยวโซนนี้อาจจะต้องรอ confirm นะครับ ในส่วนของ supply ของ week เนี่ย นะครับ เพื่อรอ confirm เพื่อที่จะทำการ short ลงมานะครับ โอเคครับ GBP CAD นะครับราคาก็ไม่ยอมย่อลงมาหาโซนที่เราจะรอ ทำการเข้า long สักทีหนึ่ง นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าไอ้ด้วยโซนของ เนื่องด้วยไอ้ตัว demand ของ week เนี่ยมันก็ อยู่ไกลด้วยนะครับ เดี๋ยวรอให้เขา remove ในส่วนของ supply นี้ไปให้ได้ก่อนละกันนะครับ แล้วราคาตอนนี้มันกำลังเข้ามา test ในส่วนของมันแล้วนะครับ คือถ้าราคามันเริ่มเข้ามา test ของมันเนี่ย อันนี้เราควรที่จะรอก่อน 100เขา remove นะครับ ในส่วนของ supply ของมัน ตรงนี้ไปให้ได้ก่อน หรือรอให้เขาผลักราคาลงมานะครับ เพื่อทำการเข้า short ลงมานะครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่เงื่อนไขนะครับผม อันนี้ก็ยังไม่มี setup ครับ ผ่านไปก่อนครับผม GBP CHF นะครับ จากประมาณ2 week 2 week 3 week เนาะที่ผมเข้า long จากตรงนี้ขึ้นไปตอนนี้ก็ ปิดกำไรไปแล้วนะครับ 100%แล้วก็ตอนนี้ราคาก็ขึ้นมาถึง นะครับ ในส่วนของ Supply Week นะครับ ที่เรารอราคากันแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Supply ของ day ตรงนี้นะครับผม แต่เนื่องด้วยไอตัว supply ของ week อะครับ เมื่อกี้คือตรงเนี้ย นะครับเขาตัว supply มันไม่มีคุณภาพนะครับ เราอาจจะต้องรอ confirm สักนิดนึงนะครับ เพื่อทำการ short ลงมา แต่ถ้าใครรอได้อะหรือถ้าราคามันขึ้นไปได้ผมก็อยากจะรอที่ตรงนี้มากกว่านะครับ อันนี้ก็อาจจะวาง sell limit ลงมาได้เลย นะครับ โอเคนะครับ GBP NOK ครับผม ในส่วนของ GBP NOK นะครับ จุดหลักที่เรารอคือเรารอ long อยู่ที่ demand ของ week นะครับผม ถ้าถามว่าจะ short ลงมาได้ไหมนะ ปัจจุบันก็ได้ครับ แต่ผมไม่อยากแนะนำให้ทำการ short ลงมานะครับ ถ้าจะ short ก็อ่ะให้เขา remove ในส่วนของ demand ของ 4 ชั่วโมงไปก่อนนะครับ แล้วพอ remove ได้แล้วก็ pull back แล้วก็ทำการ เข้า short ลงมานะครับ TP จะเก็บเป็นสั้นอยู่ที่ demand ของ week นะครับผม ซึ่ง จะอยู่ลึกลงมากว่าของ time frame 4 ชั่วโมง จะอยู่ประมาณช่วงนี้ TP ถ้าเข้าจาก 4 ชั่วโมงตรงนี้ได้นะครับ และถ้าผ่านตรงนี้ได้นะ ถ้า remove ไอ้ตรงนี้ได้ ราคา pullback ชน supply short ลงมา TP ก็ประมาณช่วงนี้ นะครับ ช่วงแรกก็อันนี้คือ TP ที่ 1 อันนี้ก็คือ TP ที่ 2 นะครับ ก็ประมาณนี้ แต่คู่นี้อยากให้รอเพื่อลองมากกว่าที่จุดนี้ ตอนนี้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะ เรามาต่อกันที่คู่ GBP NZD ครับ GBP NZD เราก็รอ long อยู่ที่ demand ของ week นะครับ ซึ่งตอนนี้ demand ของ day เนี่ยเราอาจยัง ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ หรือถ้าจะ short ลงมาให้เขา remove ในส่วนของ demand ของ day ไปให้ได้ก่อนนะครับ แล้ว pull back ขึ้นหา supply แล้วก็ short ลงมา แต่ว่ามันสั้นๆอ่ะ ไม่น่าลงทุนครับ รอ long ดีกว่า หรือรอให้เขาเคลียร์พวก demand พวกนี้ หรือเคลียร์ supply พวกนี้ไปให้ได้หมดก่อนดีกว่านะครับ แล้วเราค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมีเงื่อนไขตรงไหนที่ดีกว่าณปัจจุบันที่ราคาเขา sideway อยู่แบบนี้ทำให้เราเข้าเทรดได้บ้างนะครับ ตอนนี้ถ้าจะเล่นก็ใส่ indicator ได้ครับ พวก Sto นะครับ sell buy high low อย่างเงี้ย อาจจะเป็นกรอบๆอยู่อย่างเงี้ยสักประมาณ 3-4 วันอยู่นะครับ GBP USD นะครับ ราคาก็กำลังเคลื่อนตัวมาถึงจุดที่เราโฟกัสกันละ นะครับ แต่ก่อนที่ราคาเขาจะขึ้นมาเนี่ย ราคาเขามีการเสียเทรน สะดุ้งเสียเทรนสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เกิด supply ใหม่ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะเข้าจากตรงนี้เลยก็ได้มั้ง แต่คงไม่หรอก เพราะว่าตอนนี้มันเป็น supply ที่แบบไม่มีคุณภาพอะนะครับ เรารอเข้าอยู่ที่จุดนี้ก็ซึ่งจะเป็นในส่วนของ supply ของ week ดีกว่านะครับ ปลอดภัยกว่า แล้วก็ supply มีคุณภาพมากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันละกัน เพราะว่าตอนนี้ตลาดของอเมริกาก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก มันจะไม่ใช่ตลาดของอเมริกาหรอก คือตลาดทั่วทุกมุมโลกอ่ะ มันก็จะมีปัญหากันหมด มันก็จะดึงก็จะแบบคานกันไปหมดเกือบทุกคู่เงินเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรารอครับ รอเข้าที่จุดนี้นะครับ หรือถ้าจะเก็บให้มันลึกให้มันได้กำไรก็รอเข้าที่โซนนี้นะครับผม รอเข้าที่โซนนี้ โอเคครับ NZDCAD นะครับ ตอนนี้ยังไม่มี setup ให้เราทำการเข้าเทรดนะครับ สิ่งที่ต้องการนะครับ ให้เขา remove ไอ้ส่วนของ demand นี้หรือ supply นี้ไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้างั้นเนี่ยราคามัน sideway อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเราทำให้เราเทรดลำบาก ถ้าจะเทรดแบบนี้อาจจะต้อง drop ลงไปถึงประมาณช่วง time frame ของพวก H1 นะครับ หรือไม่ก็เป็นพวก 15 นาที เพื่อทำการเข้าเทรด แต่มันก็เกิดน้อยขึ้นได้เยอะนะครับ ก็รอให้เขาเคลียร์ก่อนดีกว่าครับ ก็น่าใกล้จะเคลียร์แล้วเนาะ เพราะว่ามันก็ต่างคนก็ต่างถูก test ไปหลายรอบแล้ว เดี๋ยวรอให้ตลาดเฉลยครับ คู่นี้ผ่านนะครับ ยังไม่มี setup ครับอ่ะอันนี้เผื่อไว้ละกัน ถ้าเขา remove นะครับ ในส่วนของ demand นี้ได้นะครับ แล้วเกิด supply ใหม่อ่ะสมมุติตรงนี้เป็น supply ใหม่ pull back ขึ้นมานะครับ เราก็ทำการเข้า short ลงมาเลยนะครับ เพราะคู่นี้เรามุมมองนะครับ ของเราเป็น short bias นะครับผม NZDCHF นะครับ ก็ยังรอ short อยู่ที่จุดนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของ supply day ตรงจุดนี้ อันนี้คือจุดเดียวกันนะครับ จุดนี้ อันนี้ก็ยังไม่มีเงื่อนไขอื่นครับ ก็เป็น short bias อยู่ครับผม NZD HGD นะครับ ก็ยังรออยู่ที่เดิมครับ รออยู่ที่ supply ของ week นะครับ ก็ไม่มีเงื่อนไขอื่นครับ short bias ครับผม เรามาต่อกันที่คู่ NZD USD นะครับ NZD USD ก็ยังเป็นในรูปแบบของ Hamonic นะครับ เป็น Gartley หรือว่าเป็น Crab อยู่นะครับผม แต่ว่าจุดหลักเราเนี่ยเราจะรอ short อยู่ที่จุดนี้กับจุดนี้นะครับแต่จริงๆแล้วมันมาถึงจุดที่เรา short แหละนะครับแต่จริงๆผมอยากให้มันขึ้นไปลึกให้มากที่สุด เพื่อที่จะให้มันเข้ามา test ของตัว supply ของ week นะครับ แต่เนื่องด้วยเดี๋ยวเราไปดู time frame ที่ใหญ่ขึ้น ตอนนี้นะครับเขาก็มีในลักษณะของ แท่ง เป็น base แล้วก็มีเป็น imbalance ลงมานะครับก็เป็นของ engulfing นะครับแต่เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่าว่า เขาจะสามารถทำให้เราเข้าเทรดจาก supply ที่ไม่มีคุณภาพเลยตรงนี้ได้ไหม นะครับ อันนี้คือจุดเข้าแรกเนาะที่เป็นกาเล่อันนี้ก็เป็นจุดเข้า2อะไรพวกนี้ที่ผม mark ไว้จากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นกันละกันครับ ว่าเขาจะให้เราเข้าจุดนี้ได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูจากพวก time frame เล็กครับดูพวกจังหวะเข้ากลับตัวเป็นพวกHead and Shoulder หรือเป็นพวก ไอ้พวกรูปแบบการกลับตัวต่างๆ ครับพวกตัว W พวกอะไรแบบนี้ครับผม NZDJPY นะครับ จากวีคที่แล้วนะครับผม เข้า short ตรงจุดนี้ราคาก็ไหลลงมานะครับ จริงๆถึงจังหวะนี้เราควรต้อง ทำการ buy ขึ้นไปละแต่เดี๋ยวผมคือตรงนี้ผมจะรอ confirm ก่อนนะครับเพื่อที่จะทำการ long ขึ้นไป นะครับผมก็เดี๋ยวถ้าราคาย้อนกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะทำการ long ขึ้นไปนะครับเก็บสั้นๆก็คือมาเก็บที่ปล่อย short จากครั้งที่แล้ว นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นสร้างรูปแบบ Hamonic อยู่ นะครับก็ยังไม่ได้เคลียร์ ไอในส่วนของรูปแบบของ Hamonic ไป นะครับ โอเคครับ USD CAD ครับ จุดหลักนะครับเราก็รอ long กันอยู่ที่ demand ของ week นะครับ จาก week ที่แล้วนะครับที่มุมมองส่วนตัวผมถ้าราคาขึ้นมาเราอาจจะทำการเข้า short ตอนนี้ราคาก็ได้ขึ้นมาถึงจุดที่เราคาดการไว้นะครับ TP ช่วงแรกนะครับก็ช่วงของ demand ของ day นะครับแล้วก็ในส่วน ช่วงที่2นะเขาลงมาได้นะครับก็ช่วงนี้นะครับก็ NTP ไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมารอ long จากด้านบนขึ้นไป นะครับ ในส่วนของ ตรงนี้ เราอาจจะ รอ long จากจุดนี้ด้วยก็ได้นะครับถ้าราคาลงมานะเราก็ long ขึ้นไป นะครับเพราะว่าโซนมันค่อนข้างที่จะมีคุณภาพสูงแล้วก็มีการผลักตัวค่อนข้างที่จะดีถึงว่ามี imbalance ของ day แค่แท่งเดียวก็ตาม นะครับ USD CHF นะครับเราก็ยังรอ short กันอยู่ที่จุดนี้นะครับแต่จุดหลักก็คือจะเป็นในส่วนของ supply ของ week นะครับ ในจุดของตรงนี้ที่เราเคยพูดไว้มันจะมีในส่วนของไอ้ พวกแนวต้านของ week ร่วมด้วยนะครับก็ยังรออยู่ที่จุดนี้อยู่นะครับหรือถ้ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยวผมรีบอัปเดตให้ครับผม USD MXN นะครับสิ่งตอนนี้ที่ต้องการให้เขา remove นะครับในส่วนของ demand ตรงนี้ไปให้ได้ก่อน พอ remove ได้นะครับแล้วก็เกิด supply ใหม่แล้วก็ short ลงมานะครับ ส่วนถ้าเราจะลองจากด้านล่างขึ้นไปคือรอแค่โซนนี้โซนเดียวนะตอนนี้นะครับผม USD NOK นะครับก็ยังรอลองอยู่ที่โซนนี้อยู่นะครับถ้าจะทำการเข้า short นะครับ ให้เขา remove นะครับ ไอ้ส่วน demand นี้ไปให้ได้ก่อนราคา pullback หา supply แล้วก็ลอง ลงมาครับผม USD JPY ครับจากที่เรารอเข้าเพื่อทำการ short โซนนี้ นะครับ เดี๋ยว สิ่งตอนนี้ที่ผมต้องการนะต้องการให้เขา remove ไอ้พวก demand พวกนี้ไปให้ได้ก่อนก็ได้นะครับพอ remove ไปได้นะครับราคา pullback ขึ้นไปแล้วก็ค่อย short ลงมานะครับเพราะว่าตอนนี้ demand พวกนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพสูงอยู่เหมือนกันนะครับถึงตัว imbalance มันไม่ดีก็ตาม นะครับแต่ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า มันเป็นในส่วนของ พวก fresh zone นะครับ USD SGD นะครับ เงื่อนไขเดิมนะครับก็ยังรอ long อยู่ที่จุดนี้ นะครับถ้าสมมุติว่าจะทำการ short นะครับให้เขา remove ไอ้ demand พวกนี้นะครับแล้วเวลา pullback หา supply แล้วก็ ทำการ short ลงมานะครับแล้วก็ TP ประมาณช่วงนี้ นะครับแต่จริงๆแล้วโซนนี้เราก็น่าจะ buy ได้นะเพราะว่ามันมีการ confirm ราคาแต่ว่า ถ้าจะ buy เดี๋ยวรอดูอีกสักครู่หนึ่งละกันครับอีกประมาณสัก 3-4 วันละกัน ว่าเขาจะสามารถทำให้เรา long จากจุดนี้ขึ้นไปได้ไหมนะครับแต่ตอนนี้จุดหลักก็คือจุดนี้ก่อนดีกว่าครับผม มาถึงคู่สุดท้ายนะครับทอง จาก week ที่แล้วนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมก็ไม่อยากแนะนำให้ทำการ long ขึ้นไปอ่ะเพราะว่าราคามันมาชนในส่วนของ supply พวกนี้ ไม่ว่าจะเป็น1 ปี6 เดือน3 เดือน1 เดือนอย่างเงี้ย นะครับ ตอนนี้ราคาจาก week ก่อนที่เขา week ก่อนนู้นนะที่ราคาขึ้นมา แล้วก็ตอนนี้ week ที่แล้วนะครับก็ได้ถูกผลักลงไปละตอนนี้ก็ เกือบเป็น pin bar แล้วเนี่ย นะครับ ช่วงนี้เกือบเป็น pin bar ละ เดี๋ยวก็ให้เขารีมูฟในส่วนของไอ้พวก demand พวกนี้ไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะ short ได้ไหม หรือถ้าใครแบบโอ้โหอยาก buy เหลือเกินเนี่ยอ่ะแนะนำให้เลยครับตรงนี้ละกัน หรือไม่ก็โซนเนี้ยโซนพวกเนี้ย แต่อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับส่วนตัวแล้วผมไม่เล่น buy แล้วรอ short อย่างเดียวครับผม ก็ขอจบไอเดียประจำสัปดาห์แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วถ้ามีอะไรอัปเดตก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบอัปเดตให้นะครับ ลงในหน้า Facebook เลยนะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ